เรียบร้อย โอ๊ย โอ๊ย เร็วอยู่ นี่ เร็วอยู่ไหม นี่ เร็วอยู่ไหม เฮ้ย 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 สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ซึ่งวันนี้ทุกคนผมก็จะกลับมาจัดการหรือว่าแก้แค้นไอ้ตัวที่มันเป็นโจรนะทุกคน ที่มันอยู่ในกระต๊อบเหรอ หรือแคร่ของน้องตะวันอะที่เพื่อนกิจมาสร้างไว้นะ แล้วก็เช้านี้ผมก็มาคนเดียวทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็เริ่มมาถึงตรงที่พักแล้วนะ นู่นเลย เดินไปอีกนิดหนึ่งก็ถึงละ แล้วก็มาคนเดียวด้วย <coughs> โอเคครับทุกคน ก่อนนะครับไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกัน นี่เลยทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาจะถึงละ เดินเข้ามาจะถึงแล้วนะเนี่ย อะไรวะ ตัวอะไรไม่รู้นะทุกคน แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมว่าจะขอคิดหน่อย เพราะว่ามันค่อนข้างเบลอนะ โอเค เพราะว่าผมมองไม่ค่อยชัดเลย เราต้องดูแบบเงียบๆนะ อยู่ปะวะ ผมไม่ได้มาค่อนข้างนานนะ ผมไม่ได้แบบของไอ้นั้นนะผมไม่ได้เสียดายเลยทุกคน นี่ผมไม่ได้คิดจะมาเอาคืนของที่มันเอาไปนะ เสื้อกับเชือกอะไรนั่นน่ะ วันนี้คือผมจะคิดว่านะ ถ้าจับมันได้นะทุกคน ผมจะส่งตำรวจเลย ดีไหม หรือว่ายังไงทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ ถ้าจับส่งตำรวจไปเลย เพราะว่าพวกเนี้ยถ้ามันโดนจับใช่ไหม มันไม่มีบัตรแน่นอน ผมคาดว่านะ ถ้ามันโดนจับไปอะ ผมตอนแรกใช่ไหม ผมไม่ได้คิดหรอกไอ้เรื่องเนี่ย ก็ไอ้เรื่องส่งตำรวจเนี่ย ผมคิดแค่ว่าจะไล่มันไปที่อื่น ผมคิดว่านะ ว่าถ้าเราไล่มันก็จะดีกว่ามั้ง ไม่รู้นะทุกคน มันนอนอยู่ มันนอนอยู่ มันนอนอยู่นะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะ มันนอนอยู่นะทุกคน ผมขอเงียบๆ ก่อน มันนอนอยู่ มันนอนอยู่ มันนอนอยู่ทุกคน ได้ยินหรือเปล่าวะ ชิลเลยทุกคนดูดิ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลองนึกก่อนนะ ผมจะทำยังไงกับมันดี เข้าไปล็อกตัวหรือว่ายังไง มันดิ้น มันดิ้น ผมจะเข้าไปล็อกตัวมัน หรือว่าจับมันยังไงดีวะทุกคน คิดก่อนนะ ถ้าเข้าไปจับ ต้องจับให้อยู่อะ ถ้ามันนอนเป็นอย่างนั้นนะ งั้นเข้าไปจับเลย เข้าไปจับมัน ไปก่อนทุกคน ทุกคนเห็นไหม ผมกลัวนะ กล้องจะไม่ค่อยเห็น โอเค ไป เรียบร้อย เรืออยู่ นี่ เรืออยู่ไหม นี่ เรืออยู่ไหม เฮ้ย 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 มานี่ เดี๋ยวมึงโดน โห เจ็บเลยทุกคน เจ็บเข่าเลย สู้กี่ แรงโคตรเยอะ สู้แรงไม่ไหวเลย สู้แรงมันไม่ได้เลย ถ่ายไว้ สู้แรงไม่ไหวจริงทุกคน ไม่ ถ่ายไว้ ไม่หนึ่งได้ เอ้ย ทุกอย่างนะ เจ็บถึง ถ่ายไว้
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้
โห ทุกคน แรงมันสุดยอดอะ แรงมันเยอะตัวเนี้ย
ถ่ายไว้
เออ ถ่ายไว้ มันบอกว่านะ ถ้าคุณไม่กลับหรือว่ายังไงนะ Gi je phlơ. Ma yo na, ye gai ku gi nga. ทุกคน ถ้าทุกคนฟังเสียงออกนะ หรือว่าฟังภาษานี้ออกใช่ไหม ทุกคนจะรู้เลยว่าคำพูดมันนะก้าวร้าวมาก เพราะว่าถ้าเป็นภาษาไทยคำว่าก้าวร้าวก็คือแบบว่า ต้องมีคำแบบมึงอะไรแบบนี้นะ แล้วก็แบบ เออ แบบเนี้ย แต่นี่เป็นภาษาของกะเหรี่ยงใช่ไหม เนี่ย มันกำลังด่าหรือว่ากำลังพูดแบบคำหยาบอยู่เลยนะ แต่แค่ทุกคนฟังไม่ออกนะ แต่คือถ้าทุกคนฟังออกอะ มันจะแบบมองเป็นคนชั่วไปเลยถ้าพูดอย่างเงี้ยนะ เฮ้ย เฮ้ย ชะพลือ ถ่ายไว้ ทงโยนะ เมกะซีไง ถ่ายไว้
ถ่ายไว้ อย่ามาควายอะ
ควาย ควาย
เดี๋ยวเราถ่ายนะ ไว้
เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้ไม่ใช่บ้านมึงนะ ไป ถ่ายไว้ เข้ามา เข้ามา มา เข้ามา ดี ผมยังไวอยู่นะ เกะ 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 เบอร์หนึ่งทอง เกะบาชะพลือ มา เกะนะ เกะนะ เกะนะบอ เกะนะบอ ทุกคน โอ้ อ๋อ โดน กล้องมันออกจะตกนะทุกคน ถ่ายไม่ได้เลย ถ่ายไว้
ถ่ายไว้
เมื่อกี้ผมตีโดน
ถ่ายไว้
หลังหรือไหล่มันนี่แหละ โอ้โห เจ็บเลยดูดิ ผมก็เจ็บนะ ผมร่วงไปผิดท่าดิ ถ่ายไว้จะเพลิง
อย่ามาโอ้ทองโย อย่าใกล้นะ ไม่โอ้แล้วโย
ปวดเลยทุกคน ปวดทั้งขาทั้งแขนเลย ฉะนั้นผมได้ตีมันอีกสองสามทีแน่นอน ผมตีโดนทีเดียวเสร็จผมกลิ้งลงไปข้างล่างไง แล้วก็อีกทีหนึ่งอ่ะ ไม่ทันนะ เฮ้ย ถ่ายไว้ ชะพลือ
ถ่ายไว้ ไกลหน่อย ไปโอ้แล้วอยู่น่ะ
เมกะซี่ไกลเนี่ยกะ
ไม่เยอะไกล
มันยังพูดคำเดิมนะว่าบ้านเนี่ยเป็นของมัน ทั้งที่มันไม่ได้สร้างนะทุกคน มันมาอยู่นะ
ถ่ายไว้วะ
เลย
ถ่ายนะ
เดี๋ยวมึงโดน เดี๋ยวมึงโดน มึงโดน มึงโดน ไม้จะลงหัวมึงอะรอบเนี้ย นุกไก่มันลองเนอะครูคุยอ่ะ
สามีก็หนึ่งนุกไก่เหรอ ดูสิก็เพิ่มเอาเลยเหรอ
โอ้โห ทุกคน มันบอกว่า ไอ้คนที่มาแบบเนี้ย มันแบบไล่ทุบไล่อะไรเนี่ย หลายคนแล้วนะ มันบอกว่าไม่ใช่ผมแค่คนแรกที่มาทำมันแบบนี้ ถ่ายไว้
ถ่ายเอ๊ะ โอ้ท้องอยู่ เดี๋ยวนะถ่ายไว้
ว่าถ่ายไว้
ได้นะโอ้แล้วอยู่อ่ะ
ตรงนี้มันลื่นทุกคน เมื่อกี้ผมตกไปตรงนี้แหละ ไปแล้ว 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 ถ่ายไว้ เดี๋ยวมาเพี้ยงกระดูกเก็บพ้องเลยนะ
ตาแม่งกระดูนะ
ชับพลือ ชับพลือ ชับพลือ
ดูลงพ้องอยู่แล้วนี่
เก็บไปแล้ว ชะอาวะ
ไม่เก็บอยู่อ่ะ นั่นละถ่ายนะ อย่ามาดูนะ อย่ามาดูท้องไส้นะ
มันบอกถ้ามันมารอบหนึ่ง ถ้ามันยังเจอนะ มันจะตามไม่หยุดเลย มันบอกผม ไปนู่นแล้ว ไปนู่น ผมอยากรู้คือ มันไม่มีบ้านเหรอพวกเนี้ย ตรงนี้ก็ถือว่าทำเป็นบ้านได้นะทุกคน กันฝนกันแดดหมดเลยแหละ แต่ผมว่าถ้ารอบหน้าใช่ไหม ต้องจับมันหลายๆ คนว่ะ คนเดียวเอาไม่อยู่ทุกคน แรงแม่ง ผมกดลงไปใช่ไหม งั้นผมขึ้นเลย แรงเยอะจัด นี่วิผมตีโดนไหล่มันไม้หักไปเลย คือเราต้องคิดละ ถ้าผมมารอบหน้าใช่ไหม เฮ้ย มันจะมาเว้ย แต่ผมมารอบหน้าใช่ไหม ผมมาคนเดียวไม่ได้แน่นอน ถ้าจะจับมันอย่างเงี้ย ไอ้คนนี้ต้องรุมจับมัน เฮ้ย เดี๋ยวมาฆ่าเนอะ เดี๋ยวตีเลีย เก๊ะ เก๊ะ เดี๋ยวคุยนะ จะมาฆ่าเธออะ จ้า นำมาเยอะสิป่ะแหละ ลองสามเมตรก็แล้วเขาแม่ เงินนาพลือละกี่อะ อายุมันนะราวๆ ประมาณ 30 บวก ประมาณนั้น เออ อายุมันน่ะราวๆ ประมาณ 30 ถึง 40 ได้นะ มันบอกมันจะรอแถวนี้แหละ ถ้าผมยังไม่กลับหรือว่าอะไรนะ มันจะไล่ผมอะ เดี๋ยว แต่ผมโมโหนี่คือผมไม่กลับเลยนะทุกคน ไม่ได้โมโห ถ้าผมแบบ ยังไงอะ คือไม่ชอบมันอะ ไอ้เหี้ยเนี่ย หินเยอะนะเว้ย มาดิ เลอะตรงเนี้ย ของโยโลเออ โล โลนะโอเออก็ เกเนมา เกเนมาเบอร์ เมื่อกี้นะ เนมาเบอร์เลย ชะ ไอ้เวร ที่พักนี้ก็ไม่ใช่ของมันนะ มันทำเป็นเหมือนของมันไปเลยอะ ผมเคืองมันตรงนี้ทุกคน ทั้งที่แบบว่ามันไม่ได้สร้างนะ มันมาบอกว่าเป็นของมันเนี่ย ผมไม่ชอบคำพูดนี้เลย คือมันไม่ได้สร้างนะ มันมาแอบอยู่นะ แล้วมาพูดอย่างเงี้ย ไอ้นรก นรก เดี๋ยว เดี๋ยว เมเอะ เมเนกาเอะ เดี๋ยวเราโตๆ ละ เมเนกาเอะ งั้นเดี๋ยวผมขอกลับดีกว่า รอบหน้าใช่ไหม ผมจะมา ไม่ใช่คนเดียวแน่นอน รุมจับมันแน่นอน ถ้าเห็นมันนอนนะ ไม่แน่ก็ตอนมืดทุกคน รุมจับมันไปเลย เอาให้อยู่ไปเลยนะ เออ ถ่ายละ มันมาเบอะเหยื่อ โอเคครับทุกคน งั้นไว้เจอกันในคลิปหน้าเลย คลิปนี้คือผมขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าทุกคน ผมไม่มาคนเดียว ไม่ต่ำกว่าสามคนแน่นอน รุมจับมันเลย งั้นเราเจอกันคลิปหน้าเลยครับ ไป